สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับผมเมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมวันนี้ก็ นะครับผมมาอยู่กันที่อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมานะครับผม หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปเลยหลายวันนะครับผมช่วงสงกรานต์นะผมพอดีลาอุปสมบทมานะครับผม อ่าก็วันนี้มาเห็นกันครั้งแรกของการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์วันนี้นะครับผม วันนี้มาติดตั้งเป็นชุดระบบนะครับผมปั๊มสองแรงแผงโซล่าเซลล์แปดแผ่นนะครับผม นู่นอย่างที่เห็นตรงนู้นน้ำไหลอยู่นะผมน้ำบาดาลเราเจาะลึกลงไปสี่สิบห้าเมตร หย่อนปั๊มลงไปอยู่ที่สามเออตัวนี้สามสิบสองเมตรก็คือแปดท่อนนั่นเองแปดท่อนท่อ พี วี ซี นั่นเองนะครับผมส่วนแผงเราใช้เป็น mono half cell สามร้อยห้าสิบห้าวัตต์นะครับผมอ่าตัวปั๊มเนี่ยไม่ขอบอกยี่ห้อแล้วกันอ่ะ วันนี้พาไปชมด้านนู้นหน่อยอ่าอันนี้ก็เป็นชุดนะครับผมชุดติดตั้งนะครับผมผมก็จะมีบริการทีมช่างนะผมทำโครงสร้างให้เรียบร้อยนะครับผมขึ้นแผ่นให้เรียบร้อยแบบนี้เลยอย่างที่เห็นน้ำไหลนะครับผมน้ำไหลดีๆแบบนั้นเลยนะครับผม อันนี้ก็จะขึ้นชุดโครงสร้างนะครับผมก็จะทำให้แบบนี้เลยครับผมมาตรฐานไม่ต้องกลัวนะครับผมเชื่อมเหล็กนะครับผมทำให้เรียบร้อยนะครับผมเครื่องไม้เครื่องมือมีให้เรียบร้อยนะครับผม อย่างที่เห็นตรงนู้นน้ำไหลในท่อสองนิ้วนะครับผมแบบนั้นนะผมพื้นที่ตรงนี้เขาก็ปลูกมันปลูกข้าวโพดนะครับผม อ่าเป็นพืชน้ำหยดหลักๆของการใช้งานน้ำบาดาลบ่อนี้ก็คือนะครับผมเขาจะไว้เดินน้ำหยดนะทั่วสวนเนี่ยประมาณสักเนื้อที่แกประมาณตรงนี้สักยี่สิบไร่นะครับผมแกก็จะเดินน้ำหยดได้ทั่วยี่สิบไร่นะผมไหลดีมากนะผมน้ำไหลแบบนั้นนะครับผม นี่ครับผมน้ำไหลนะครับผมท่อสองนิ้วเวลาตัวนี้เวลาประมาณบ่ายสองนะครับผมน้ำก็ยังไหลโอเคแบบเต็มลำท่อสองนิ้วนะแรงส่งดีมากนะครับเนี่ย ครับผมอันนี้ก็เป็นคุณพี่เจ้าของสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
อยู่ที่ไหนครับผม
อยู่ที่หนองบุญมากจ้า
นครราชสีมาเนาะ
จ้า
ครับผมวันนี้เป็นไงถึงได้เรียกทีมงานของช่างอำนาจโซล่าเซลล์
เพราะว่าเคยสอบถามคนที่เขาใช้แล้วจ้ะเขาว่าว่าช่างเนี่ย ใช้ดีแล้วก็ดูแลดี
อ่าบริการหลังขายดีเนาะ
บริการดีจ้ะ
ครับผมแล้วค่าติดตั้งก็ถือว่าไม่แพงไม่ถูกจนเกินไป
จ้า
พอติด
พอไปได้มาได้
ไปได้มาได้เนาะ
จ้า
อีกอย่างหนึ่งเสียผมก็รับประกันสองปีมีปัญหาผมดูแลให้เนาะ
จ้า
ครับผมแถวแถวตรงนี้ผมมาติดหลายเจ้าแล้วเนาะตรงนี้เนาะโอเคขอบคุณมากครับ
ที่เคยใช้ช่างอำนาจก็เลยบอกว่า ดูแลดีหลังการขายก็ดีก็เลย
อ่าครับผม
ตัดสินใจใช้ช่างนี่
ได้ครับผมเวลามีปัญหาเนี่ยครับผมก็มาเปลี่ยนตัวให้ดูแลให้นะผมไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเงินฟรีนะครับผม
จ้า
ครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากถึง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นะผมเรื่องเกี่ยวกับโซล่าเซลล์นะครับผมอ่าอันดับแรกถ้าจะจ้างผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมบอกไว้อันดับแรกก็คืออ่าใบประกันสินค้านะครับผมผมจะไม่มีให้นะครับผมไม่มีออกให้นะผมทำหนึ่งล้านทำห้าแสนก็ไม่มีราคาไอ้ไม่มีใบประกันให้นะครับผมเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยคำพูดยิ่งใหญ่กว่าตัวหนังสือล้านเท่านะครับผมผมก็ยังพูดเรื่อยๆนะผมตัวหนังสือไม่ต้องมาพูดกับผมนะครับผมผมใช้ความจริงใจนะครับผมมีปัญหาผมดูแลนะครับผมสองปีมีปัญหาเปลี่ยนตัวให้เลยนะครับผมไม่ดีนะครับผมไม่ถูกใจนะครับผมถอดกลับบ้านได้นะครับผมบอกผมตรงๆได้นะครับผมสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากจะจ้างผมนะครับผมข้อแรกก็คือไม่มีใบประกันสินค้านะครับผม สโลแกนผมก็คือไม่พุ่งไม่แรงไม่คิดตังค์นะผมมีปัญหาเปลี่ยนตัวไม่ต้องซ่อมเพราะว่าผมซ่อมไม่เป็นนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผม เอฟ ซี คนไหนนะครับผมเหมือนเดิมครับผมก็ฝากนะครับผมสำหรับคนไหนอยากติดตั้งแผงโซล่าเซลล์หรือการเจาะบาดาลนะครับผมอันดับแรกนะเลือกให้ดีๆนะครับผมทุกวันนี้นะครับผมไม่ว่าใครก็อย่างแผงโซล่าเซลล์เนี่ยติดแรงเหมือนกันหมดนะครับผมไหลดีเหมือนกันหมดเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นอุปกรณ์อันเดียวกันนะครับผมปั๊มก็ยี่ห้อเดียวกันนะครับผมแผงก็ยี่ห้อเดียวกันขึ้นอยู่ที่การเรียกสเปคปั๊มสเปคแผงนะครับผมอ่าเรียกดูดูดีตรงที่มีมาตรฐานนะครับผมเวลามันเสียมันหายหรือว่าน้ำไม่ไหลนะครับผมเขาจะได้วิ่งดูแลเรานะครับผมอย่างของผมเนี่ยผมมีลูกน้อง ห้าสิบถึงหกสิบ ชีวิตนะครับผมไว้บริการลูกค้านะผมเวลาปั๊ม มีปัญหานะผมน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างนะโทรหาผมให้ลูกน้องไปดูให้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม